เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดูนะครับ ว่าบุคคลใดนะครับ ที่เป็นการเอามือถือนะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องต้นฉบับนะไปส่งที่อเมริกา แล้วก็ส่งผ้าขาวไปที่อเมริกานะครับเขาทำกันเป็นทีม เรามีภาพหลักฐานนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว
คือเวลาจะต่อยอะไรเนี่ยเวลาจะทำคดีอะไรเนี่ยต่อยครั้งเดียวให้มันจบนะครับไม่ต้องลำนะครับ ประชาชนเขาขี้เกียจเบื่อการลำนะครับลำไปลำมาแล้วแม่งก็ไม่จบสักที คนพาดพิงเรื่องอะไรนะ ไอ้ห่าพอมือถือปลอมก็โทษกูอีกแล้ว <laughs> มือถือปลอมมันเกี่ยวอะไรกับพี่เต้ล่ะครับ มือถือปลอมอะไรมันเกี่ยวอะไรกับพี่เต้ล่ะครับ ไม่ใช่กระโถนนะเว้ยแล้วก็ไม่ใช่ห้องน้ำนะฮะ คุณไปเอามาจากใครล่ะ นะครับแล้วเขามาเอามาจากใครนะครับ ปลอมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่เต้อะ พี่เต้ส่งคลิปวงจรปิดไปหมดแล้วนะครับ พยานเขาบอกแล้วพยานอะไรก็ตามที่มันเป็นพยานที่มันไม่มีที่มาที่ไปมันรับรองไม่ได้มันเอาเข้าสำนวนไม่ได้ มันต้องมีที่มาที่ไปอาจารย์มันเทพกับพี่อาจแกคงเหงาอะ หาใครลงไม่ได้กำลังหาทางลงอยู่ หาบันไดลงให้ไหม คือทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ <laughs> พอมือถือปลอมเอาหลักฐานมาจากมือถือก็ชิบหายดิครับพรบคอมพิวเตอร์นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ส่งข้อมูลให้กับ DSI เธอเผลอๆไปมาจะถูกดำเนินคดีเกลี้ยงอ่ะ ไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย เรียนก็สูง เห็นป่ะพี่วันก็โดนพี่วันก็โดนนะไม่ได้ไม่ดีก็ <laughs> ไปกล่าวหาพี่วันเสียหายกูรบปวดหัวจริงๆเลย ไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ ตอนนี้ อาจารย์ปานเทพ พี่อัด นะฮะทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีก็เนี่ย ไม่โทษ พี่วันก็โทษพี่เต้มีสองคน กูปวดหัวจริงๆท่าทางบ้านหลังนี้คงเหงาคือไม่มีหลักฐานจริงๆก็อย่าพูดนะครับ ไปทำเรื่องอื่นเถอะนะครับ ถ้ามีหลักฐานจริงๆอ่ะ นะฮะ อย่าไปเอาหลักฐานอุปโลกนู่นอุปโลกนี่มานะครับเอาหลักฐานจริงๆมาอย่างผมเนี่ยต่อยหมัดเดียวจบนะฮะ สำนวนเดิมของตำรวจเนี่ย เขาบอกว่าแซนนั่งท้ายเรือ 22.18 ตอนออกจากออกและเข้าจะเข้าสะพานสังฮีนะครับไปที่สะพานพระราม 7ก่อนจะถึงจุดตก 16 นาที พี่เต้โป๊ะทีเดียวนะฮะใต้สะพานสังฮีก่อนออก 22.18 ไม่มีแซน เพราะว่าในสำนวนตำรวจมันเขียนว่าแซนมันอยู่เป็นคนที่6นะครับถ้าไม่มีแซนก็คนที่6ก็หายไปสิครับ มันก็เหลือ5คน นะครับ ใต้สะพานสังฮีมันไม่มีใครแล้วเป็นคลิปวงจรปิดจากกรมทางหลวง ได้มาจาก พี่ศักดิ์สยามชิดชอบกับพี่อธิรัตน์รัตนเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีช่วยสั่งอธิบดีให้มานะครับอันนี้ก็ส่งให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็รับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นหลักฐานราชการนะครับ เข้าสู่สำนวน แล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นเดียว นะฮะที่ชัดเจนจบนะครับคือเวลาจะต่อยอะไรเนี่ยเวลาจะทำคดีอะไรเนี่ยต่อยครั้งเดียวให้มันจบนะครับไม่ต้องลำนะครับ ประชาชนเขาขี้เกียจเบื่อการลำนะครับลำไปลำมาแล้วแม่งก็ไม่จบสักทีนะครับ พี่เต้เนี่ยเด็กอาชีวะนะครับต่อยหมัดเดียวจบนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปเล่นเป็นเด็กเล่นนะครับเรามาปั่นกระแสเล่นๆเพื่อให้อยู่ในแสงตลอดเวลามึงบ้าเปล่านะครับ มึงบ้าไปแล้วนะครับ อยู่ในแสงนานๆเนี่ยลองตอนประมาณ 9:30 นถึงประมาณบ่าย 4 โมงเย็นเนี่ยไปอยู่ในแสงแดดนานๆนะเผาไหม้เลยนะตัวเองไหม้เลยนะผมจะบอกให้ตัวเองไหม้เลยนะครับ แสงอาทิตย์เนี่ย สมมุติถ้ามันส่องเรามามากๆเนี่ยตัวเราไหม้เลยนะผมจะบอกให้ไหม้ไม่มีเหลือเลย ไหม้ไม่มีเหลือเลยนะฮะ มันต้องเย็นๆบ้างนะครับ คือจะทำอะไร คือคนพวกนี้ไม่เคยทำงานใหญ่นะครับพอคนไม่เคยทำงานใหญ่เนี่ย ก็ทำอะไรค่อนข้างผิดพลาดไม่ดูตาม้าตาเรือข้อกฎหมายไม่แน่น นะครับ หลักฐานไม่แน่น แล้วก็ไม่ดูว่าอะไรเรื่องจริงอะไรเรื่องเท็จนะครับ ใครส่งมือถือให้บังแจ็คก็แม่ไง แม่เป็นคนส่งไง ก็ไปดูที่หลักฐานที่ไปรษณีย์สิครับใครส่งก็คนนั้นแหละนะครับ ไม่ต้องมาอ้างเลยว่าเป็นเต้ บ้าไปแล้วไปดูหลักฐานทางราชการจะกล่าวหาใครก็กล่าวหาลอยๆนะครับอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อร้อนตัวกันเอง เฮ้ยเห็นแล้วปวดหัวมันว่างกันมากเหรอ มันว่างกันมาก ผมดูแล้วมันไร้สาระมากอะ ไร้สาระ นะครับ หลักฐานทางราชการนะครับ ที่เป็นหลักฐาน ในขณะเกิดเหตุเนี่ย คือหลักฐานวงจรปิดของพี่เต้คนเดียวเท่านั้นนะครับ เราให้ตั้งแต่วันที่3แล้วก็จบนะครับ ไม่มีมาลำนะฮะเสียเวลานะครับ เราทำงานใหญ่มาเยอะกว่านี้เยอะ ณัฐพัฒน์บอกขี้โม้ก็ไอ้คนขี้โม้คนนี้แหละทำงานใหญ่ๆสำเร็จหลายเรื่องอ่ะ ยังไม่มีเรื่องไหนไม่สำเร็จนะ <laughs> ไอ้คนที่ว่าผมเนี่ยมันเคยทำอะไรสำเร็จบ้างในชีวิตมันอ่ะผมไม่ได้โม้ นะครับไปดูประวัตินะครับ ไปดูประวัติไปดูผลงานนะครับ ทำจบทุกเรื่องนะฮะ แต่ผมไม่อยากไปตอบโต้กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปตอบโต้กับคนที่ประสบการณ์น้อยกว่านะครับไปตอบโต้กับ เหมือนไปตอบโต้กับเด็กอ่ะ เสียเวลานะครับ เสียเวลานะฮะ พอผ้ามาจากไหนบอกผ้ามาจากอะไรลูกน้องมงคลกิจแล้วไอ้หาอะไรจากกูอย่างเดียวเลยนะ ไปดูต้นขั้วว่าใครส่งให้นะครับ ตำรวจส่งให้หรือใครส่งให้ก็ไปดูต้นขั้วก็แค่นั้นเองก็ไปเช็คที่ไปรษณีย์ก็รู้แล้วว่าใครส่งนะครับ ไม่ต้องมาอ้างนะครับ จะมือถือปลอมมือถือจริงอ่ะไอคงไอคาวมันก็กู้ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ตรงที่กู้ได้อ่ะไอ้ที่มันมีสาระของมันเกี่ยวกับคดีก็ต้องก่อน ช่วงประมาณของวันที่24ก็ช่วงก่อนเหตุการณ์แล้วก็หลังเหตุการณ์ ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องส่วนตัว แตงโมจะไปคุยอะไรกับใครจะไปแชทกับใครแล้วมันไม่น่าเราไม่น่าไปยุ่งกับเขานะครับมันเรื่องส่วนตัวเขานะครับเราควรจะคุยเฉพาะในเหตุการณ์ที่มันจำเป็นแค่นั้นแหละนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับเพราะมือถือเนี่ยทุกคนก็มีความลับกันอยู่ ถูกปะ เราก็ควรที่จะเอาเฉพาะในจุดที่มันเกี่ยวกับคดีก็จบแค่นั้นเอง ก็ ต่อไปก็จะ คืออยากจะอยู่ในแสงก็อยู่กันไปนะฮะเพียงแต่ว่ามันต้องต่อประเด็นไปเรื่อยๆอ่ะเพราะถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีมันต่อประเด็นไม่ได้ก็ควรหยุดนะครับ มันต่อประเด็นไม่ได้ก็ควรหยุด นะครับ ให้แสงเนี่ยมันไปเรื่องอื่นบ้างนะครับตกลงเนี่ยถ้าจะกล่าวหาว่าพี่เป็นคนทำมือถือส่งมือถือให้แตงโมเนี่ยไปตรวจก่อนว่ามี DNA พี่ไหม <laughs> มีคลิปวงจรปิดไหม มีคลิปวงจรปิดขณะพี่ไปทำดัมมี่มือถือว่า มี DNA พี่เต้ไหม ยังไงก็ไม่มีเพราะกูไม่ได้ทำนะครับ มั่ว นะครับ ไร้สาระก็โทษนู่นโทษนี่แหละใครส่งผ้าให้บังแจ็คโอ้ยคือไปหาหลักฐานมาให้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หน่อยที่มันจบจับต้องได้อะนะครับ เหมือนกับกล่าวหาเรื่องตบทรงตบทรัพย์เนี่ย ก็ไปหาคนจีนที่มันโอนเงินให้เต้มงคลกิจหน่อยนะครับว่าคนจีนคนไหนโอนเงินสด หรือโอนเงินอะไรนะ เงินสดหรือโอนทางบัญชีใครโอนเมื่อไหร่ใครให้นะครับเวลาจะจับใครมันต้องหลักฐานขนาดนี้นะครับ เอาให้มันชัดๆไปเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็อย่าพูดนะครับเพราะว่ามันไร้สาระ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่